กลับมาแล้วครับกับงาน Mirage Expo สองพันยี่สิบห้า ครับ หนึ่งปีมีเพียงครั้งเดียว ไม่ต้องไปงานมอเตอร์โชว์อีกต่อไปครับ งานนี้นะครับพบกับสินค้าเนี่ยลดกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ รวมถึงลุ้นรับรางวัลทีวีซัมซุงขนาด ห้าสิบห้า นิ้วพร้อมกับของรางวัลอีกมากมายครับ งานนี้นะครับเรามาพบกับหนึ่งในไฮไลท์ของชุดที่ขายดีตลอดกาลครับ นั่นก็คือชุดคว้าแชมป์เอเชียของ Mercury ครับ เรามาดูกันครับชุดนี้นะครับ ทุกท่านประกอบไปด้วยลำโพงแยกชิ้น Mercury อาร์ หกสิบสอง ครับ เป็นลำโพงที่คุณภาพระดับ High End เลยครับ Tweeter เป็นอลูมิเนียมครับ รวมถึงตัวนี้ครับ Bass Box Mercury ดี เอส พี แปดจุดสี่ เอช ดี ครับ ตัวนี้เป็นไฮไลท์ของชุดนี้เลยครับ คุณภาพเสียงดีจริงๆ พร้อมกับ ดี เอส พี ในตัว พร้อมกับหน้าจอครับ เอาไว้ control ได้นะครับ รวมถึงมีเทคโนโลยี เอ็ม ไอ บี ครับ การส่งบลูทูธแบบ Hi-Res ครับ เรามาดูคู่หลังครับ คู่หลังเนี่ยครับ เป็นลำโพงแกนร่วมครับ ซี หกสิบ ครับ เป็นแบบเหล็กหล่อครับ ลำโพงเนี่ยเป็น สาม ทางมี super tweeter ในตัวด้วย ทั้งหมดนี้ครับทุกท่าน ครบชุดเนี่ยปกติ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ในงานลดทันที หนึ่งหมื่น บาทครับ เหลือเพียง สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ไม่พอนะครับทุกท่าน เรายังแถมแผ่นแดม Mercury สี่ แผ่นครับ มูลค่า หกพัน บาทครับ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ใครที่สนใจครับ ดูคลิปนี้อยู่นะครับ พิมพ์คำว่า เอ็ม ยี่สิบเก้า นะครับ เราแถมทันทีครับกับเจ้านี่นะครับ ลำโพงบลูทูธครับของ Monster ครับ เล็กจิ๋วทรงพลังครับ พกพาไปไหนสะดวก เรามาลองฟังเสียงกันดูครับ เป็นไงครับ เสียงทรงพลังมากครับทุกท่าน ทั้งหมดนี้ครับทุกท่าน ครบชุดเนี่ยเพียง สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น อย่าลืมครับ ใครที่สนใจนะครับ พิมพ์คำว่า เอ็ม ยี่สิบเก้า มาที่คลิปนี้ครับ งานนะครับจัดตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบ เมษายนนี้นะครับ ยิ่งไปกว่านั้นครับ ทั้งหมดนี้ครับ สามารถจะผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้ สิบ เดือนครับทุกท่าน แล้วพบกันครับกับงาน Mirage Expo ที่ Mirage Audio ทุกสาขา